รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin TV.
หนูทดลอง Little Explorers
สนับสนุนโดยบ้านและสวน Living Festival จองบูธ 0901978310
ระบบเนี้ยเขาเรียกว่าการปลูกผักแบบแนวตั้งหรือ indoor farming ในระบบเนี้ยเราจะใช้สารละลายธาตุอาหารควบคุมแสงแล้วก็อุณหภูมิให้กับเขาเพื่อให้ผักที่ผลิตได้เนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ผลิตได้ตลอดทั้งปีเลยกินได้เลยจริงๆแล้วสะอาดปลอดภัย
ผักสดมาก
The Active ที่นี่เป็น sport entertainment มีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลย ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ช่วงเด็กฝึกงาน
วันนี้นะคะ ชาบูจะพาทุกคนไปรู้จักการปลูกผักในร่ม ที่ไม่ต้องใช้ดินและยังสามารถควบคุมทุกอย่างได้ด้วย
พี่เช้าคะหนูเนี่ยไปเจอผักตรงนี้มาเลยซื้อมาฝากค่ะ
โอ้ยขอบคุณค่ะอุ้ยเดี๋ยวเย็นนี้ไปทำสลัดกินดีกว่าแต่ผักสวยจังเลยอ่ะปลูกเองปะเนี่ย
เปล่าเอาไปซื้อมา
อ๋อเหรอ
พี่เช้าค่ะหนูอยากรู้ว่า ผักเนี่ยมันต้องทำยังไงก่อนถึงจะเอามาขายได้
ก็เราก็ต้องปลูกก่อนนะชาบูเป็นฟาร์มผักอะไรแบบเนี้ยฟาร์มผักสลัดอ่ะก็ที่เขาปลูกกันที่แบบว่าปลูกในดินแล้วก็ต้องคอยรดน้ำเป็นประจำถึงจะได้ผักสวยๆแบบนี้ใช่ไหม
ใช่ แล้วถ้าหนูอยากปลูกผักมันมีวิธีที่ไม่ต้องตากแดดไม่ต้องมาคอยรดน้ำไหมคะ
อ่าอยากปลูกผักแบบวิธีง่ายๆโดยที่เราแบบว่าสบายๆหน่อยไม่ต้องไปคอยตากแดดไม่ต้องพรวนดินไม่ต้องรอรดน้ำใช่ไหม
ใช่แบบเทคโนโลยี
เดี๋ยวนี้มันมีวิธีการทำเกษตรหลายแบบมากเลยชาบูเอาเป็นว่าวันนี้อ่ะเดี๋ยวพี่พอจะพาชาบูไปทำความรู้จักกับอาจารย์คนหนึ่งดีกว่านะซึ่งอาจารย์คนนี้เขาเก่งมากเลยเรื่องการทำการเกษตรแล้วก็เป็นเกษตรแบบใหม่ด้วยไม่ร้อนอยู่ในห้องแอร์
แบบเทคโนโลยีเหรอ
เออเทคโนโลยีใหม่เลยแล้วก็ได้ผักสวยๆแบบนี้ด้วยนะไปฝึกงานกับอาจารย์คนนี้กันไหม
ได้
ไปค่ะงั้นเดี๋ยวพี่เผาพาไปนะคะ
ตอนเกษตรแนวตั้ง
เดี๋ยววันนี้เราจะไปฝึกงานทำเกษตรแบบที่ไม่ต้องตากแดดนี่แบบนี้ไงชาบู
ทำไม
อยู่ในห้องแบบนี้ก็ปลูกผักได้
ปกติมันต้องใช้ดินนี่
ใช่ไหมนี่อาจารย์อยู่ข้างในเดี๋ยวเราไปฝึกงานกับอาจารย์กันนี่เลยค่ะเปิดประตูเข้าไปกันเลย
เลื่อน
เมื่อกี้เห็นอาจารย์รออยู่ข้างในแล้วไปค่ะอาจารย์อยู่ไหนเอ่ยนี่ชาบูอยู่ตรงนู้นไปค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์โต
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้ขอพาเด็กน้อยมาฝึกงานกับอาจารย์นะคะในการทำเกษตรแบบใหม่เพราะเขาว่าสงสัยว่าเอ๊ะมันจะมีการทำแบบปลูกผักการทำเกษตรที่ไม่ต้องตากแดดไหม
ได้ ครับ ได้
ก็เลยวันนี้ขอฝากเด็กฝึกงานไว้คนนึงนะคะ
ได้ครับยินดีครับ
ตั้งใจนะคะชาบูเป็นกำลังใจให้เอาผักมาฝากด้วยนะ
ได้ค่ะ หนูอยากรู้ว่าคือปกติเนี่ยต้นอย่างเงี้ยมันต้องปลูกในดินใช่ไหมคะ แล้วหนูคิดว่ามันต้องโดนแดดโดนน้ำโดนลมแต่อันเนี้ยมันทำได้ไงเหรอคะ
ก็คือปกติเนาะที่น้องชาบูเห็นเนาะจะเป็นการปลูกผักข้างนอกใช่ไหมที่ต้องตากแดดใช่ไหมครับแต่ทีเนี้ยปัจจุบันเนี่ยสภาพอากาศแวดล้อมเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปนะครับพื้นที่เพาะปลูกน้อยเราก็เลยต้องเอาผักเข้ามาปลูกในอาคารนะครับเพื่อที่ว่าเราจะได้ควบคุมสภาพแวดล้อมได้นะครับแล้วก็ผลผลิตที่ได้เนี่ยก็จะมีความสะอาดระบบเนี่ยเขาเรียกว่าการปลูกผักแบบแนวตั้งหรือ indoor farming นะครับก็คือเราปลูกโดยที่ไม่ใช้สภาพแวดล้อมภายนอกไม่ใช้แดดไม่ใช้ดินไม่ใช้ปุ๋ยข้างนอกแต่ว่าในระบบเนี่ยเราจะใช้ในเรื่องของสารละลายธาตุอาหารแล้วก็จะควบคุมแสงนะครับแล้วก็อุณหภูมิให้กับเขาเพื่อให้ผักที่ผลิตได้เนี่ยมีคุณภาพแล้วก็ผลิตได้ตลอดทั้งปีเลย
แล้วเราใช้อะไรแทนดินเหรอคะ
ก็ปกติเราใช้ดินเนี่ยเพื่อที่จะมีธาตุอาหารมาให้พืชเราถูกต้องไหมครับแต่ทีเนี้ยเราไม่ต้องใช้ดินแล้วเราจะใช้ตัวสารละลายธาตุอาหารเลยแต่ตอนเพาะเมล็ดเราต้องใช้ฟองน้ำอันนี้ลองจิ้มดูอันนี้คือฟองน้ำเพื่อให้รากของเขาเนี่ยค้ำยันอยู่ได้นะครับแต่ว่าปุ๋ยหรือธาตุอาหารเนี่ยเราเติมตัวนี้ลงไปก็คือสารละลายธาตุอาหาร A และสารละลายธาตุอาหาร B นะครับเติมผสมกันก็จะทำให้พืชสามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องใช้ดิน
แล้วอันนี้ใช้เป็นน้ำอะไรเหรอคะ
อันนี้ยังเป็นน้ำเปล่าอยู่ครับแต่เมื่อ ต้นกล้าเขางอกแล้วขนาดอายุประมาณ14วันเราค่อยเติมสารละลายธาตุอาหาร A และ B จางๆ
แล้วสามารถปลูกผักได้ทุกชนิดเลยไหมคะ
ครับจริงๆเราปลูกได้ทุกชนิดเลยแต่ทีเนี้ยเราต้องดูว่าชนิดไหนเหมาะสมกับพื้นที่ของเรายกตัวอย่างเช่นที่ชาบูเห็นนะครับจะเห็นไหมว่าระยะห่างระหว่างช่องเนี่ยค่อนข้างแคบดังนั้นเราจึงควรปลูกผักที่ไม่ได้สูงมากนักนะครับแล้วก็เก็บเกี่ยวเร็วแต่ผักอย่างอื่นเช่นอะไรนะที่ชาบูชอบทาน
แตงกวา
แตงกวาแตงกวาก็ปลูกได้มะเขือเทศก็ปลูกได้แต่ว่าระยะห่างระหว่างชั้นต้องสูงกว่านี้
ต้องเปิดไฟให้เขาด้วยเหรอคะ
ใช่ครับเราต้องเปิดไฟเพราะว่าตอนที่ชาบูเห็นเขาปลูกผักข้างนอกถูกไหมครับเขาได้รับแสงแดดถูกไหมแสงแดดจะไปปรุงอาหารจะไปสังเคราะห์แสงแต่ถ้าเราปลูกในห้องแบบนี้มีแสงแดดไหมครับ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีนั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมเราจะต้องเปิดไฟซึ่งไฟที่เปิดเนี่ยก็ต้องเป็นไฟเฉพาะสำหรับผักที่เราปลูกเท่านั้นไม่สามารถเอาไฟที่ติดบน ผนังหรือเพดานบ้านเนี่ย มาให้ผักเราเจริญเติบโตได้
เราใช้ไฟแทนแสงแดดนะคะ
ใช่ครับเพราะว่าปัจจัยที่ช่วยให้พืชเจริญเติบโตเนี่ยมีแสงแดดสารละลายธาตุอาหาร ก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์และอื่นๆอีกเยอะแยะเลยแต่ว่าเมื่อเราเอาเข้ามาอยู่ในอาคารแบบนี้มันไม่มีแสงถูกไหมครับดังนั้นพืชก็จะไม่สามารถโตได้เราก็ต้องเปิดไฟให้แสงแทนแสงแดดที่อยู่ข้างนอกครับ
แล้วทำไมต้องเรียงเป็นชั้นชั้นสูงๆแบบนี้ด้วยล่ะคะ
การปลูกผักด้วยระบบแนวตั้งเนี่ยเป็นการจำลองสถานการณ์ที่พื้นที่เกษตรน้อยแล้วเราต้องการปลูกผักเพื่อใช้ประโยชน์ของพื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดเราก็เลยต้องจัดเรียงเป็นชั้นๆแบบนี้สูงเท่าไหร่ก็ได้จริงๆสูงเท่าไหร่ก็ได้ตามที่เราต้องการ
หนูก็สามารถไปปลูกแบบที่บ้านได้ใช่ไหมคะ
ได้เลยครับชาบูจะได้ไม่ต้องออกไปโดนแสงแดดข้างนอกเนาะเพราะว่าเวลาทำการเกษตรเนี่ยทั้งร้อนทั้งเหนื่อยใช่ไหมครับถูกยุงกัดด้วยแต่ถ้าเราทำในห้องแบบนี้แอร์เย็นๆเปิดแสงให้ต้นไม้เราก็สบายด้วยดังนั้นชาบูก็จะชอบปลูกผักถูกต้องไหมครับน้องชาบูพร้อมที่จะฝึกงานเพื่อเป็นนักเกษตรแนวตั้งหรือยังครับ
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมแล้วนะครับก่อนอื่นเราต้องมาดูก่อนว่าการทำเกษตรแนวตั้งเนี่ยต้องประกอบไปด้วยอะไรบ้างก็คือ 1 เราจะต้องมีระบบในการปลูกพืชซึ่งประกอบไปด้วยรางนะครับไฟแล้วก็ตัวเทอร์โมมิเตอร์ที่ตรวจวัดว่าอุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะครับแล้วก็มีแผงวงจรที่เราจะควบคุมระบบต่างๆให้เป็นไปตามที่เราต้องการนะครับแล้วก็มาตรงอุปกรณ์ข้างหน้ามีอะไรบ้างก่อนอื่นก็จะมีเมล็ดพืชเห็นไหมครับอยู่ในถาดนี้นะครับมีตัววัสดุปลูกซึ่งก็คือฟองน้ำเก่งมากนะครับสารละลายธาตุอาหาร
ฟองน้ำ
A และ B ซึ่งพืชจะใช้ในการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็จะมีอันนี้เรียกว่า forceps ใช้ในการคีบเมล็ดมาใส่ฟองน้ำนะครับ
ไม่เหมือนแบบของพี่หนูเลยค่ะ
ใช่ครับเนี่ยเหมือนแหนบเลยแต่ว่า
ไว้ถอนงอก
<laughs> ใช่ไว้ถอนงอกแต่ว่า
ยังไม่มี
ถ้าเป็นภาษาวิทยาศาสตร์เราเรียกว่า forceps โอเคก่อนอื่นเราก็ต้องทำการเพาะเมล็ดก่อนเวลาเราเพาะเมล็ดเนี่ยใช้เวลา14วัน เนาะ14วันต้นกล้าจะโตประมาณนี้นะครับแล้วเราค่อยย้ายลงระบบโอเคเรามาดูกันเลยว่าจะต้องเพาะยังไงนะครับเดี๋ยวเราคีบเมล็ดด้วย forceps นะครับมา1เมล็ด
มันคือเมล็ดอะไรเหรอคะ
เมล็ดเคลครับ
อ๋อ
เราก็เอาลงฟองน้ำอย่างนี้นะแล้วก็วางครับ ตรงนี้วางได้เลยครับ โอ้เก่งมาก
แล้วถ้าใส่รวมกันสองอันได้ไหมคะ
ใส่2อันไม่ควรเพราะว่ามันจะเปลืองเมล็ดไง
อ๋อเพราะมันจะติดกัน
ใช่มันจะติดกัน
ให้อย่างนี้สิ อันนี้ดื้อเนี่ยดื้อจะฝังไว้ลึกๆเลย
<laughs> โหดร้าย
ลงยัดเข้าไปข้างล่างเลย
นี่
ขั้นตอนแรกทำไมยากจังเลย
เห็นไหมครับว่ามันง่ายมากจริงๆง่ายทุกขั้นตอนเลยดังนั้นคนที่ทำเกษตรแนวตั้งได้ก็จะมีเด็กนะครับมีผู้ป่วยทุพพลภาพหรือผู้ชราก็สามารถทำเกษตรแนวตั้งแบบนี้ได้ง่ายไหมครับ
ได้ค่ะ
ง่ายมากเลยเนาะชาบูจะเห็นนะครับว่าเวลาเราหยอดเมล็ดเสร็จแล้วแบบนี้นะครับปล่อยไว้3วันเราจะได้ต้นกล้าแบบนี้
อุ้ยอันนี้มันผีเสื้อเลยอะ
ใช่ อันนี้คือใบเลี้ยงนะครับ ใบเลี้ยงออกมาแบบนี้ เสร็จปุ๊บ ผ่านมา 14 วันหรือ 2 สัปดาห์ เราจะได้ต้นกล้าต้นขนาดนี้ แล้วเราก็จะเอาไปลงในระบบที่อาจารย์โตพูดถึงเมื่อกี้นะครับ อันนี้ต้นอะไรรู้ไหมครับ ไม่รู้ อันนี้คือต้นขึ้นช่ายเนาะ
ขึ้นช่าย
ใช่ ขึ้นช่าย เคยกินไหม
กุ้ยช่ายกุ้ยช่าย
ขึ้นช่าย ไม่เคย อาจารย์จะให้ชาบูเนี่ยเอาอันเนี้ยไปวางในระบบ แล้วก็รออีกประมาณ 35 วัน ชาบูก็มาเก็บกินได้เลย ดีไหมครับ
ดีค่ะ
ง่ายไหมครับ
ง่ายมากเลยค่ะ
สบายไหมครับ
สบายค่ะ
อยากเป็นเกษตรกรไหมครับ
อยากค่ะ
ดีมาก
นี่คือก้าวแรกของชาบูใน Smart Farm เกษตรแนวตั้งค่ะ พักกันสักครู่เดียวเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อค่ะ
กินได้เลย จริงๆแล้วสะอาดปลอดภัย เยี่ยม อร่อยไหม อร่อย
ผักสดมาก หนูทดลอง Little Explorers